ครับวันนี้แชมป์รถซิ่งนครสวรรค์ก็ วันนี้อยากจะบอกพี่ๆเลยเนาะก็นำรถเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าทำที่ทำให้ ช่องผมเนี่ยคือว่ามีผู้ติดตามเยอะเลยดีกว่า นี่มาดูรุ่นอะไร
อ่ะ
นี่
อุ้ย
เชฟ
เชฟนะ
คือคันนี้บอกได้เลยนะ คือกล้าพูดเต็มปากเลยว่าสวยมาก
สวยปะ
สวยมากสวยจริงๆนางฟ้าสภาพนางฟ้านี่ คือเขาเรียกเป็นเชฟ อันนี้ตัวตัวใหม่นะก่อนที่ที่ว่าเขาจะปิดตัวไป
อ่ะ
นี่เป็นเชฟหน้าไม้
ไหนดูดูรวมไกลๆดิ
นี่โดยรวมดูดู
อุ้ยสวยอ่ะ
คือว่าสวยจริงๆ คือ คันนี้นะ คือถ้าเกิดว่าพี่ๆเนี่ย มาเนี่ยคือว่า แบบว่าหา คือว่ามันมันแบบว่า มันสวยจริง ๆ แบบว่า ถ้าเกิดแบบมาแล้วก็ไม่เป็นตามที่ผมบอกเนี่ย ผมให้ค่าเสียเวลาเลยห้าพันบาท
เออ
นี่มาดู
อุ้ยแต่สวยจริงว่ะ
สวยจริง ๆ อันเนี้ยไม่ไม่โกหก
อุ้ยล้อ ล้อแม็กเดิมเลยปะ
อันนี้ล้อเดิมจากโรงงานเลยนะ แล้วดูยางดูดู
ยาง ยางแฮงกุ๊ก
อ่ายางไงกุ๊ก
โหยางเบิกใหม่ปะเนี่ยทำไมดอกแบบ
มันหนาๆเลยอ่ะ
โห
คือดูดิอ่ะพี่ๆดูดิ
นี่
นี่
ตำนี่การการใช้งานนะ
ก็โอ้ อันนี้จักรจี้เล็กน้อย ก็มีตามใช้งานคันนี้นะคือแบบ
ไฟสวยนะ
นางฟ้าเลยสวยกิ๊บกิ๊บเลย
เออ
นี่ดูให้พี่ดูเลยแบบ
อุ้ยแล้วสีสีสวยด้วย
นี่นะ สีสวยมากเลย
กระได
คือเป็นสีบอลเงิน กระไดดู
กระได
อ่าพี่ๆดู
ไดโรงงานนะ
กระไดเดิมจากโรงงานนะ
อุ้ย
ก็ตัวนี้เป็น
นี่ฟิล์มเขียวด้วย
เชฟ แซด เจ็ดหนึ่ง นี่
อ๋อ นี่
โอ้โหดูดูล้อ
ล้อ
ล้อยาง
อุ้ย
โอ้โห แล้วดู โอ้โห ช่องลงช่องล่างนี่
โอ้
สวยกิ๊บเลยอ่ะอ่าพี่พี่
ไหนโอ้โห
คือพร้อมใช้เลยคันเนี้ย
เฮ้ยมีโลมี roll bar ด้วย
นี่ คือจริงๆไม่มีนะ
อ่ะ
เชฟอ่ะ คือจริงๆไม่ได้มี roll bar นะ อันนี้เจ้าของเดิมเขาติดตั้งมา
อ่ะ อุ้ย เฮ้ยแล้วรถ
สวยๆเลย
โอ้โหแล้วรถเดิมบางจริงว่ะ
เดิมๆบางๆสวยๆคือสภาพนางฟ้า
สวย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 
อ่ะ ผมผมกล้าพูดเลย
มีรอยขนแมวบ้างนะนะ
อ่ะ มีรอยตามการใช้งานแต่ว่า
อ๋อนี่เป็นตัวสูง
ไม่มีรอยหนักนะ
ตัวสูงใช่ปะ
เป็นตัว แซด เจ็ดหนึ่ง ตัวสูงแท้เลย
อ๋อโอเคสูงตะโป่งอุ้ยบึกว่ะ
อ่าสูงแท้โรงงานเลย โอ้โห แล้วดู
อุ้ยมีกระได
นี่กันชน อันนี้จากโรงงานเหมือนเดิม
จากโรงงานนะไอ้กันชนหลัง
จากโรงงานเลย อ่ะ ให้พี่ดูเลย ช่วงล่างแห้งๆเลยอะ
อุ้ย อุ้ย
คือเดิมๆสวยๆเลย
เอาเรื่องจัดนี่
คือแบบแห้งๆเลยนะ ให้พี่ดูอะคือคันเนี้ยใครที่ว่ามองหารถคือว่ากระบะแคปแบบว่าเปิดแคปได้ใช้งานสักคันนึงนะ ผมแนะนำเลยเชฟโคโลราโด แซดเจ็ดหนึ่ง
อ่ะ
ปี สองพันสิบแปด
เนี่ยนะ
นี่ปี สองพันสิบแปดนะ
โอ้ยมีมีรอยด้วยนะขนแมวเนี่ย
คืออันนี้เป็นรอยตามการใช้งานคือไม่ได้มีผลอะไรนะ อ่ะพี่ๆผมผมพูดเลยแต่ว่าโดยรวมเนี่ย
อืมอืม อืม
คือมันสวยจริงๆ
อือหือ
นี่ ให้พี่ดูเลย พร้อมใช้งานเลย ก็คือทุกอย่างเนี่ย คืออยู่ในสภาพพร้อมใช้เลย
มีโรบาให้อีก
อืม
ก็มีร่องรอยบ้างเนาะ
มันก็ถามว่าร่องรอยก็มีทุกคันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเจ้าของคันนี้เขาก็ดูแลดีนะ
อ่า
มือเดียวป้ายแดง
อุ้ยชอบว่ะโคตรสะอาดเลยอ่ะ
มือเดียวป้ายแดงนะคันนี้
ดู ดูแล้วแม็ก
อ่า เป็นดูแลแม็กก็คืออันนี้จะเป็นชื่อของเครื่องเขานะ นี่
เฮ้ยบุ๊บบุ๊บบุ๊บเห็นแล้วนี่นี่
อ่ะตำหนิคืออันเนี้ยเป็นเดิมๆของเขานะ แต่ว่าก็อาจจะมีบุบบ้างอะไรบ้าง เล็กน้อย
ทำ
อันเนี้ยนี่
เดี๋ยวทำให้เขานะ
อ่ะถ้าเกิดพี่ๆต้องการ แต่ว่าแล้วแต่ไงบางที
ไม่อันเนี้ยไปดันเอาได้ดันได้เนี่ยถอดซุ้มล้อดันได้เนี่ย
พี่ๆอาจจะ อ่ะ ถอดซุ้มล้อทำก็คือว่าถ้าเกิดพี่ๆก็
ไม่ต้องทำสีแต่ดันเอา
อ่ะไม่ต้องทำสี นี่
แต่ให้ดูว่ามันมาแบบนี้
อ่ะมันมาอย่างนี้เลย
นี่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 
เดิมๆเลย
รอยนี่เห็นปะ
อ่ะให้พี่ดูได้เลยเนี่ยแต่ว่าอันนี้จักรจี้
นี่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 รอยนี่
นี่จักรจี้ ก็คันนี้นะ สภาพนางฟ้าเลยคือ อ่ะพูดพูดง่ายๆเลย
นี่รอยนี่รอยนี่
หนึ่งหนึ่งในร้อยนี่กว่าจะเจอแบบนี้นะกว่าผมจะหามาได้อ่ะ
แต่มันสวยจริงว่ะแต่รอย
สวยจริง
รอยไม่มีประโยชน์ไม่มีปัญหาเลยอะรอยอะ
ๆไม่มีปัญหาคือเล็กน้อยคือหนึ่งในร้อยอ่ะพี่พี่ว่าหนึ่งในร้อยคันนี้นะ
ใช่ไหม นี่รอยนี่รอยนี่
โอ้โหอันนี้รอยมันก็
ไล่ดูให้หมดเลยเนี่ย
อาจจะมีตามการใช้งานบ้าง
ไหนดูภาษีดิ
ดูดิ ภาษี
เอาไม่ขาดนะ
อ่ะหกแปดนะสิบหกพฤษภา
อุ้ย โดยรวมมันโดยรวมมันหล่ออ่ะคันนี้
คือมันสีบอลเงินด้วยอ่ะ
อุ้ย
คือดูดิแล้วอย่างเงี้ย ตัวเซตเจ็ดหนึ่งอ่ะ
โอ้ ล้อเดิมๆวิ่งนุ่ม
เดิมๆ
วิ่งนุ่มจัดเลยมั้ง
คือ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง
เป็นไง
คือดีมาก คือนุ่มๆเลยแค่เจ็ดหนึ่งเนี่ย
โอเค ไหนดูดูภายในหน่อยดิ
เฮ้ยคือให้พี่ คือว่ากล้าให้แบบให้พี่ดูเลยอ่ะอ่ะ
อุ้ย หุ่นเรื่องรถสะอาดด้วยดูดิ
นี่ สะอาดกิ๊บเลยอ่ะ
โอ้โห
ดูดิให้พี่ดูได้เลยแบบกล้าพูดเลยคันนี้อ่ะผมไม่ไม่นี่เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่า แบบว่ามันสวยอะในความแบบว่าคำว่ามือสองอะนะคือแบบสภาพนางฟ้าเลย
อุ้ย อุ้ย นี่มันสวยจริงๆ
เบาะคือเบาะเนี่ยพร้อมเลยอะ
เฮ้ยมีไฟด้วยนี่
อ่ะอันนี้เจ้าของเก่าติดมานะ
อ่า อุ้ย
นี่
อันนี้จอโรงงานเนี่ย
จอโรงงานจอเจ็ดนิ้วเชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้หมด
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าใช่ป่ะคันนี้
ใช่เป็นตัวใหม่นี่ปีสิบแปด
อุ้ยก็ขี่ขี่ง่ายเลยดิ
คือง่ายเลยหมุนนี่แบบนุ่มๆเลยอะ
โอเคโอเค
แล้วดู
อ่าดูดิ
กุญจงกุญแจนี่
ไหนดูเลขไมค์ดูห้องเครื่องหน่อย
ยังมีมาครบเลยอ่ะให้พี่ดูเลย
นี่จอแล้วนี่
จอเจ็ดนิ้วนะเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้รับสายได้นะ
อันนี้เป็นฟิล์มนะพี่ไม่ให้น้ำเข้านะฟิล์มฟิล์ม
ฟิล์มก็คือติดมาตั้งแต่เชฟเลย
กันรอย ไม้เก้าหมื่นสองพันนี่นะ
อ่า
โหไม้น้อยไหนดูห้องเครื่องดิ
เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะ
ยางเยิงใหม่กิ๊บเลยโอ้โหแล้ว
หาเครื่องให้ชม
เป็นได้พวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะผมว่ามันก็โอเคนะขี่ง่าย แล้วหน้าตัวเนี้ย โคตรหล่อเลย มากับสีแบบนี้
ให้พี่ๆดูแบบว่า ให้พี่ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่ะ ให้พี่ดูทั้งหมดเลย
เครื่องโคตรเงียบเลย
นี่ เครื่องเงียบจริงๆมาดู โอ้ คือกว่าจะหามาได้นะพี่ๆ คือกว่าจะเจอนะหนึ่งในร้อยอ่ะเชฟคันเนี้ย ปีที่แล้วมีคันหนึ่งสีขาว
สติ๊กเกอร์เดิมนะ
เดิมๆเลย นี่ ให้พี่ดูเลย
โอ้โห ไหนดูดูดูดิ
อ่ะ
ดูมีไอเปล่า
มา นี่
ไหน
ชักให้พี่ดูไปเลยดีกว่า นี่นะ
เฮ้ยไม่มีเลยอะไออะแอร์เย็นป่ะคันนี้แอร์เย็นไหมเนี่ย
ให้พี่ดูไปเลยดีกว่า แอร์เย็นเครื่องเสียงใช้ได้ปกติทุกอย่างคือระบบเนี่ย
อ่า
คือใช้ได้ครบนะ
โอ้โหแล้วรถสวยจริงเลยดิ
นี่
ดูเหอะดูเหอะไม่ผิดหวังผมบอกเลยคันนี้มานะ
อันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวมาฟังราคา
คันนี้สวยมากนี่ให้ดูไกลๆอีกรอบให้ดูทรงให้ดูทรงโอ้โหโคตรเนียน
คือมันสีบอลบอลเงินด้วย
อ่ะ
ก็เนาะอ่ะผมพูดก่อนเลยว่าสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ ที่จะจองหรือมัดจำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถวิดีโอคอลดูรถได้อีกรอบนึงนะครับอ่าพี่ๆเขาวิดีโอคอลดูรถได้เลยนะครับ
อ่ะ
ก็คันนี้นะเป็นเชฟนะครับเชฟโคโลราโด แซด เจ็ดหนึ่ง ปี สองพันสิบแปด นะครับ
อ่ะ
ก็เอาไปเลย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
อุ้ยสองแสนสามหมื่นเก้า
สภาพนางฟ้า
โอ้โหแล้วไฟใหม่กิฟ
นี่
มีมีโปรโมชั่นอะไรบ้างเปล่า
คันนี้นะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย ผมรวมโอนเปลี่ยนชื่อให้เลย
อุ้ย
อ่ะ จัดให้พี่ๆเลยสำหรับ
โอเคโอเค
เอฟ ซี นะ
มาจัดไป
อ่ะ มาดูอีกคันหนึ่ง
อุ้ย
นี่ อ้าวหน้าคล้ายๆกัน
อุ้ย
อ่ะพี่ๆดู
โอ้ ไอ้นี่ก็เอาเรื่องเนี่ย
สีดำ
อุ้ยดำล้อเดิม
คันนี้นะ นี่ล้อเดิม ยาง นี่นะพี่ๆดู
โอ้ยางพอได้โอ้ยางลึกอยู่
นี่ ได้อยู่ได้อยู่เป็นสีดำนะคันนี้
โอ้
อ้าวอ้าว
โหนี่เจอตำนี้ก่อนเลย
หน้าเดียวกันด้วย
นี่ตำนี้ก่อนเลยนี่
ก็เจ้าของเก่าอาจจะไปขูดฟุตบาทมาบ้างอะไรบ้างก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆให้จัดการเก็บอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้อ่ะอ่ะ
อ่า อ่าเก็บปะเก็บให้นะ อ่าโอเคโอเคอย่างงี้ดิ
นี่ดูสีดำสวยๆเลย
อุ้ยมีกระไดเดิม
อันนี้ก็อันนี้กระไดนี่กระไดเหมือนกันนะนี่ อ่ะให้พี่ดู
ไหน อ๋อเออ
ก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวสูงแต่ว่าเป็นสี่ประตู
โอ้ย
เอาแล้ว แล้วแต่พี่ๆชอบนะ
สีดำ
นี่
โอ้สูงเหมือนกันนะ
หูยแค่เจ็ดหนึ่ง
กันชนท้ายโรงงาน
นี่กันชนจากโรงงานเหมือนกันเปียบทุกอย่างนะ
โอ้
เพราะว่าสองตัวเนี้ย
เอาเรื่องว่ะ
คือมันตัวเดียวกันนะ
เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด
ดูช่วงล่างโอ้ยแห้งๆเลยอะช่วงล่างสวยๆเลยอะ
ไอ มียางอะไรเปล่าทั้งคู่เลย
อ่ะยางอะไหล่มีนะ
อ่าเดี๋ยวให้ไปเลยนะ
เดี๋ยวให้ไปเลย
ไม่เดี๋ยวจบจากคลิปนี้ใส่เลย
อ้าวได้ครับ
โอเค
นี่ ดูนะแต่เจ็ดหนึ่งสีดำสวยๆเลย
อุ้ยเอาจัดเอาจัด
อันนี้ก็พยายามคือว่าหารถเนี่ย ให้พี่คือแบบว่า คัดมาเลยดีกว่านี่ดูเบาะภายใน
อ๋ออันนี้อันนี้ได้เป็นสี่ประตูไปนะ
สี่ประตูอันนี้
อุ้ย
ก็ คือว่าให้พี่เลือกชมเลยว่าธรรมดากับสี่ประตูนี่
อืม
อ่ะให้พี่ดูเลยเหมือนกันหมดภายใน
อุ้ย เบาะเบาะหล่อ
อ่าแต่คันนี้แตกต่างกันที่
เฮ้ยมีจอมีจอ
จอเหมือนกันเลยจอใช้งานได้เหมือนกัน
เฮ้ย คันนี้ไม่มีนี่ไม่ไม่ใช่พวงมาลัยไฟฟ้าใช่ปะ
ใช่
โอเคคันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดา อ๋อแต่เป็นสี่ประตู
อันนี้เป็นสี่ประตูนะ ก็
เอาวะเอาวะ
คันนี้ก็แตกต่างกันคือว่าสี่ประตูกับอ่าสี
นี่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 ผมเห็นแล้วนี่นี่น้ำนี่นี่
แตกต่างกันสองอย่าง อ่าตำหนิก็นี่เป็นลักยิ้มนิดหน่อยให้พี่ดูเลย
นิดหน่อยนะ ภาษีอะภาษีขาดป่ะ
ภาษีสามสิบตุลาหกแปด
โอเค
สามสิบตุลาหกแปดก็สำหรับพี่ๆที่มองหาสี่ประตูนะ
พระ อ่า
สี่ประตูก็ผมแนะนำเลยเป็นเชฟ
อ่า
คันนี้ก็ปีสองพันสิบแปดเหมือนกัน
อืม
นี่
โอเคมา เปิดห้องเครื่องดูเลขไมล์ดิ ส่วนมากเชฟอะไม่ค่อยได้ขี่กันหรอกนะ
ไม่ค่อยได้ขับกันหรอก
ดูดิดูภายในเลย
อ่ะให้พี่ดูแบบเต็มเต็มตาเลย
ไมล์เท่าไหร่เนี่ยอ้าว ดับไปแล้ว เก้าหมื่น ตีไปแสนนึง
อ่ะ
ไม้แสนนึงนี่
ดูหน้าจงหน้าจอคือใช้ได้ปกตินะ
โอเค
อืม คือภายในนี่สวยฉ่ำๆเลยอ่ะ
ไม้หนึ่งแสนกิโลเท่านั้น
นี่อ่ะให้พี่ดูเลย
อ่ะดูห้องเครื่องดิ เดี๋ยวดูไกลๆก่อน คันนี้ผมว่านะสี่ประตู กับแคปแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะ แต่ผมชอบ ชอบทั้งคู่อ่า ล้อเดิมๆนี่
นี่
อุ้ย โอ้ยอันนี้ได้แบตใหม่
คือเครื่องเงียบๆเลยอ่ะ
อันนี้ได้แบตใหม่เลย
อันนี้แบตใหม่เลย
โอ้โห
นี่
เฮ้ยนี่อันนี้หลุดหน่อยเนี่ย
ก็อันนี้ตามเขาเรียกว่าตามอายุการใช้งานก็อาจจะมีบ้างแต่เป็นของเดิมนะนี่
อ่าอ่า อ่า อาร์คเอิร์ฟเดิมโรงงานอยู่หมดนะนี่
อ่ะให้พี่ดูเลย ก็เดินเดินเรียบเครื่องเงียบๆเลยอ่ะพี่พี่
โอ้
อืม
ดีทั้งคู่เพจเปิดโรงงานยังอยู่ครบหมด
ก็ แล้วแต่ว่าพี่ๆจะเลือกเอางี้ดีกว่า
ไหนเจาะเจาะอันนั้นดูดิ
อ่ะเดี๋ยวมาดูนะ โอ้โหแล้วมันแน่นน่ะคือมันแน่นนะของมันใหม่อ่ะ
มันไม่ค่อยได้ถอดไงฟิตอ่ะมันฟิตมันฟิตอ่ะ
ไม่ค่อยได้ถอดอ่ะฟิตจัดอ่ะ
นี่รถไม้แสนกว่าไม้แสนหนึ่งไม่มีไอนะอันนั้นไม้เท่าไหร่นะเก้าหมื่นกว่านะ
อ่า เก้าหมื่นกว่า
ก็ไม่มีไอนะนี่รถมันไม้น้อยต้องไม่มีไอนะครับเพราะว่ารถมันผ่านการใช้งานมาน้อยนะแล้วก็ดูแลรักษาอย่างดีนะ
ฟิตจัด
ถ้ารถแบบว่าวิ่งเยอะหรือว่า ไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยก็จะมีไอนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับพอใช้งานได้แต่นี่คือสองคันนี้ไม่มีไอนะ
อ่ะ
มา
ไหนๆวันนี้เราก็มารีวิวเชฟแล้วบางทีเราก็อาจจะรีวิวเชฟเนี่ย
ราคามา อ่าอ่าอ่า อ่า
อยากจะบอกพี่ๆว่าใครที่อยากจะตัดสินใจซื้อ ตัดสินใจซื้อนะสองคันนี้นะเป็นเชฟหรือว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่
อ่า
แต่ผมบอกได้เลยว่าเอาที่เราเขาเรียกว่าเราตัดสินใจเนี่ยบางทีบางอย่างเราก็อาจจะฟังเพื่อนฟังพี่ฟังน้องได้หมดแต่สำหรับถามผมว่ามีอะไรไหม
อ่า อ่า อ่า
เชฟยังมีอะไรอยู่ครับ
เออ ถามหน่อยว่าเอ้ยโอ้ยไปเล่นทำไมเชฟเขาเล่นอีซูเล่นโตโยต้า
เฮ้ย เล่นเออเล่นเชฟปิดตัวไปนู่นนี่นั่น
เชฟปิดตัวไปแล้วทำไง
ผม ผมไม่ผมไม่เชื่อเลย
อ่า
ผมไม่เชื่อเลยเชฟ
อ่าในในฐานะในฐานะที่เราเป็นพ่อค้าขายเชฟเยอะหน่อย
คือ อ่า
อ่าแนะนำได้ไหมว่าอะไรหายากไหมอะไรไหมยังไง
คืออะไรเนี่ยครับก็สำหรับอ่าพูดกันนะครับถ้าเราแบบว่าเราอยู่เขาเรียกว่าในเมืองอะไรเงี้ย
อ่า
คือมีเขาเรียกว่ามีช่างมีร้านอะไรเงี้ยอะไรคือมันหาได้ง่ายปกติ
อ่า อ๋อ
ครับผมแต่ถ้าเกิดในความหมายที่ว่าเออบางทีลูกค้าอาจจะอยู่ เขาเรียกว่าชานเมืองหน่อยอะไรหน่อยก็อาจจะหายากหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงครับคืออะไรเนี่ยยังมีทั่วประเทศไทย
อ่า เดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์
อ่ะสั่งออนไลน์ก็ได้
เออ
นะครับ
ช่างที่ไหนก็ซ่อมได้เดี๋ยวนี้
ช่างที่ไหนก็ทำได้เนาะเชฟอ่ะ
ถามถามหน่อยถ้าเป็นเชฟสี่ประตูเอ้ยถ้าเป็นอ่าอีซูสี่ประตูปีสิบแปดอย่างเงี้ยเท่าไหร่ตัวสูงอะ
โอ้โห พี่พี่ว่าเท่าไหร่
<laughs> สี่แสนกว่า
คือแบบสี่แสนกว่าแล้วคือเชฟคือผมบอกได้เลยว่าแล้วไม่ต้องห่วงว่ามันจะกินน้ำมันหรืออะไรนะ
<laughs> อ่า อ่า
เชฟอะประสบการณ์โดยตรงของผมเลยก็คือมันประหยัดเพราะว่าอะไรคือเชฟเนี่ยมันทำมาก็คือปกติรถก็มีห้าเกียร์แต่เชฟเนี่ยเขาทำมาหกเกียร์แล้ว
อ่า อ่า อ่า
เนาะตั้งแต่ประมาณปลายปีสิบสี่ สิบห้าก็เป็นหกเกียร์ก็
อ่า อ๋อ
เรื่องการดูแลรักษานะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นเชฟหรือว่าจะเป็นรถแบรนด์รองแบรนด์
อ่า
คืออยากจะให้พี่ๆฟังไว้ว่า อยู่ที่เราดูแลรักษา
อ่า
อ่ะสมมุติพี่ๆใช้รถแบรนด์
อ่า
ไม่รักษาไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องกับพี่ๆใช้รองแบรนด์อย่างเงี้ย
อ่า
แต่พี่ๆดูแลรักษาเขาเนี่ย
อ่า
คือมันอยู่กับเราไปอีกนู่นเลยครับยี่สิบปีสามสิบปี
ใช
แต่ว่าละสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เออยางหรือว่าอะไรนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้นะ
่ อ่า มันอยู่ที่เราดูแลถ้าเราไม่ดูแลก็พัง
อยู่ที่เราดูแลรักษาถ้าเกิดเราอ่ะพี่ๆเคยเห็นข่าวไหมบางทีรถมือหนึ่งยังพังอะ
เออ
แต่ว่ามันไม่ได้พายพังเห็นบ่อยๆหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ไง
เออ
แต่ถามว่ามือสองเนี่ยเราซื้อไปเรามีงบเนี่ยมองแล้วเฮ้ย
อืม
มันถามว่าเนี่ยคันเนี้ยนะออปชั่นถามผมเนี่ย
อ่า
ทุกอย่างเป็นตัวสูงหนึ่งความนุ่มเดินทางไกลเนี่ยสะดวกสบายแล้ว
อ่า อ่า
ถ้าเกิดสำหรับพี่ๆที่ขับทางไกลนะ
อ่า
จะรู้ได้เลยเนี่ยเชฟเนี่ยเหมาะเลย มีจอมีอะไรครบเลย
ใช่ อ่าจอโรงงานด้วย
จอจากโรงงานด้วย
เนี่ยอะไรบางตัวใช้ของอีซูยังได้เลย
ของอีซูซุได้นะพี่ๆนะบางคนอาจจะยังไม่รู้
อ่า อ่า
อะไรภายในเนี่ยหรือว่าอะไรในเครื่องบางตัวก็ใช้ร่วมกับอีซูซุได้นะครับ
อ่า อ่า
ก็วันนี้ผมก็อธิบายให้พี่รู้แล้วหรือพี่ๆอาจจะสงสัย
อ่า
ก็โทรมาสอบถามผมได้ ก็คันนี้เป็นเชฟโคโลราโด
อ๋อ
แซด เจ็ดหนึ่ง นะครับปีสิบแปด
อ่า
สี่ประตู
ราคาดิ
ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
โอ้ย เอาไปเลยตัวนี้สองเจ็ดเก้า
อ่ะเอาไปเลยนี่นะ
อันนี้อันนี้มีโปรอะไรมั่ง
ก็โปรโมชั่นเหมือนเดิม
อ่า
ผมรวมโอนเปลี่ยนชื่อให้ ก็ทำไมผมถึงรวมโอนเปลี่ยนชื่อให้ คืออย่างนี้ครับ
อ่า อ่า
คือบางท่านพี่ๆอาจจะ ทำงานไม่รู้นะ อาจจะโรงงานหรืออะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะไม่ค่อยมีเวลา
อ่า อ่า
ผมก็เลยแนะนำคือว่าบางทีพี่ๆอาจจะซื้อไปแล้วว่าไม่มีเวลาไป
อ่า
ไม่มีเวลาไปเปลี่ยนชื่อ เพราะว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลาสองวัน
อ่า อ่า
นะครับ คือต่ำๆเลยสองวันนะครับ
อ่า
ก็ผมก็เลยอ่ะรวมโอนเปลี่ยนชื่อไปให้ ก็พี่ๆมารับรถหรือให้ผมไปส่งเนี่ย
อ่า
ก็รถเป็นชื่อพี่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ
อ่า ใช่ ก็สมมุติว่าพี่อยากได้ป้ายจังหวัดเขาพี่ก็ไปแจ้งย้ายแค่วันเดียว เพราะเราโอนให้ไปแล้ว
อ่ะไปแจ้งย้ายวันเดียว ก็เสียค่าป้ายสองร้อยบาทแค่นั้นเองเนาะสำหรับพี่ๆที่ยังไม่มั่นใจว่าอะไรยังไงก็วิดีโอคอลดูรถกับผมนะ
อ่า
ก็จะเจอผมเจอรถเนี่ย
อ่า
เจอนี่เลยป้ายแชมป์รถซิ่งนครสวรรค์ก็ไม่มีมิจฉาชีพแน่นอนอย่างนี้เนาะคือของจริงแน่นอน
อ่า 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 โอเค
นะครับ ก็สำหรับพี่ๆที่สนใจแล้วอยากจะจองนะครับก็สามารถจองมาได้เลยเนาะเพราะเชฟก็
อ่า
กว่าจะหามาได้เนี่ยสภาพนางฟ้าดีๆเนี่ยสวยๆเนี่ยมันก็มีน้อย
อ่า
ซึ่ง ผมก็อยากจะบอกพี่ๆที่อ่าอาจจะดูผมเป็น เอฟ ซี ติดตามผมมาเนี่ย อาจจะมองหาไว้นานแล้ว
อ่า
ก็
อืม
พี่ๆอย่าพลาดแล้วกัน
ได้ปีใหม่ด้วยเนาะโอเค
ผมพยายามหารถมาให้พี่แบบคัดมาให้แบบว่าดีๆแล้ว
โอเค โอเค
อ่าโอเคสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า ห้า เก้า สอง สี่ หนึ่ง นะครับผม โอเคนะวันนี้ก็ไปแล้วครับ
โอเค
สวัสดีครับ
อุ้ย Ranger Power Ranger โอ้โห
โคตรสวยเลย
อย่างจับ